พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกล่าวถึงการแก้ไขปัญหาสินค้าราคาแพงจากสถานการณ์ราคาพลังงานในขณะนี้ว่ารัฐบาลไม่ได้นิ่งนอนใจและเข้าใจจากปัญหาราคาต้นทุนสินค้าที่เพิ่มขึ้นรวมถึงค่าแรงและค่าพลังงานซึ่งกระทรวงพาณิชย์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งหาแนวทางแก้ไขและบรรเทาความเดือดร้อน โดยนายกรัฐมนตรียอมรับว่าขณะนี้มีการนำประเด็นดังกล่าวไปวิพากษ์วิจารณ์การทำงานรัฐบาลว่าไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ในขณะที่รัฐบาลทำได้ดีกว่าในหลายประเทศแต่อาจจะไม่ 100% ซึ่งนายกรัฐมนตรีก็ไม่พอใจในเรื่องนี้เช่นกันแต่ปัจจัยสำคัญที่ต้องตระหนักคืองบประมาณที่มีจำกัดและเริ่มร่อยหรอ ดังนั้นการจะทำอะไรต้องมีหลักการไม่สร้างภาระต่อไปในอนาคตและสถานการณ์ขณะนี้ต้องทำให้คนอยู่รอดและปลอดภัยจากโรคระบาดถ้าหากไม่มีโควิด -19 แล้วเชื่อว่าหลายอย่างน่าจะดีขึ้นกว่านี้และหากยังมีโอกาสได้ทำหน้าที่ต่อก็จะแก้ไขปัญหาต่อไป นายกรัฐมนตรียังฝากถึงผู้ประกอบการภาคเอกชนให้พิจารณาเรื่องการขึ้นราคาสินค้าให้เหมาะสมสอดคล้องเรื่องเงินเฟ้อและต้นทุนการผลิตมากกว่าการคงกำไรให้ได้เท่าเดิมจึงขอให้ช่วยชาติและรัฐบาลในเรื่องนี้ด้วยและย้ำว่าประเทศไทยมีหลายเรื่องต้องปรับแต่ไม่สามารถทำได้ง่ายเพราะความขัดแย้งสูงพร้อมขอร้องให้ลดประเด็นทางการเมืองขอให้เบาลงไม่เช่นนั้นก็จะเกิดความไม่เชื่อถือส่งผลกระทบต่อการแก้ไขปัญหาต่างๆได้